สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องมหามุนีสเตชั่นนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กันหมุนนะครับ ส่งของตอนนี้ก็เข้ามาที่สถานปฏิบัติธรรม แชร์กันไปก่อนเลยนะครับ นะครับเช็คภาพเช็คเสียงด้วยนะครับเพราะว่าฝนจะตกอีกแล้วล่ะดูดูแล้ว นะครับกด content นะครับ <coughs> นะครับ คุย นะครับมันคือเรื่องบางเรื่องมันไม่น่านำเสนอก็นำเสนอครับ สำหรับเขาคือมันเป็นเรื่องปกติมั้งนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยนะครับผ่านอะไรมามากมายแล้ว นะครับคุยกันเรื่องโกเต็ก <laughs> นะครับคุณบะช่วย จะเอารุ่นแบบมีปีกหรือไม่มีปีกจะเอาแบบเย็นเมนทอนหรือว่าจะเอาแบบไหน โอ้ยหาหัวมึงเอ้ย <laughs> คิดได้ยังไง อ่าเดี๋ยวรอ เอฟ ซี เข้ามาก่อนเนาะ นะครับแม่วิไลแสนสินนะครับสวัสดีครับ นะครับในช่วงที่รอ เอฟ ซี นะครับนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่นะครับป่วยในนะครับปวดข้อนะครับปวดคอ ปวดบ่าปวดไหล่ปวดข้อเข่าสะโพกเอวหลังนะครับเอาน้ำมันว่านร้อยแปดไปครับ นะครับช่วงนี้โปรโมชั่นปิดนะครับล้างสต็อกนะครับซื้อห้าแถมหนึ่ง นะครับซื้อห้าแถมหนึ่งซื้อสิบแถมสองนะครับ สั่งกันเข้ามาเลยนะครับ เฉพาะวันนี้วันเดียวครับเอาแค่นะครับแปดท่านนะครับเนี่ยแปดท่าน นะครับได้แค่แปดท่านเท่านั้นนะครับแล้วก็สิบหกท่านนะครับถ้าซื้อห้า นะครับด่วนเลยจ้า นะครับเดี๋ยวจะไปรีบไปส่งให้นะครับเดี๋ยวนี้เลย นะครับปิดนะครับ นะครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับกราบขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาใหม่นะครับสับ subscribe นะครับบางท่านอาจจะนะครับไม่ได้ติดตามนะครับก็ค่อยๆฟังไปก่อน นะครับค่อยๆฟังไปก่อนว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้แล้วก็จะจับใจความได้ง่าย นะครับย้ำนะครับ ทุกการบรรยายนะครับอาจจะมีเนื้อหานะครับที่ดูทะลึ่งตึงตังนะครับอาจจะมีสอดแทรกคำหยาบคายนะครับเพื่อเป็นอรรถรสในการฟังนะครับก็จะมีโกเต็กมั่งนะครับถุงยางมั่ง นะครับอาจจะมีฟอยล์นะครับ นะครับโหแต่เรื่องฟอยล์ผมชนะอยู่แล้วล่ะ นะครับสีดอสู้ผมไม่ได้หรอกผมกล้าท้าเลย นะครับเออ นะครับความชำนาญ <laughs> นะครับตอนนี้เอาอาหาร นะครับมาถวายพระ ต้องรีบหน่อยฮะเดี๋ยวหมดเพลน นะครับสาธุอนุโมทนาด้วยกันนะครับ นะครับที่สถานปฏิบัติธรรมที่ผมสร้างไว้นะครับในเนื้อที่นะครับมาเจ็ดนะครับเจ็ดไร่สามงานนะครับก็แปดไร่แหละนะครับเนี่ยแปดไร่ นะครับอนาคตก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะต่อเติมยังไงหรือสร้างยังไงนะครับแต่ตอนนี้ก็ออกพรรษาก็จะเป็นการสร้างท้าวเวสนะครับก็เดี๋ยวจะมีการสั่งจองท้าวเวส นะครับติดแคปโทรศัพท์ นะครับ นะครับรายได้นะครับไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับในการสร้างสถานปฏิบัติธรรมนั่นตัดแล้วครับ นะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับเริ่มแล้วฮะ นะครับเออนะครับอ่านะครับตัดแล้วฮะนะครับต้นไม้สวยงามมากฮะ นะครับเออต้นต้นไม้เฮ้ย ใช่เหรออ๋อถูกแล้ว นะครับตัดแล้วฮะเริ่มตัดแล้วนะครับพ่อพิฆเนศ นะครับเต็นท์ไปแล้วฮะนะครับพายุเอาไปนะครับเต็นท์พายุเอาไปแล้ว นะครับสะอาดไหมฮะ อ่านะครับเข้ามาแล้วแชร์เลยฮะ นะครับอันนี้ก็ยังไม่เสร็จ นะครับทำทาง นะครับต้นนู้นกั้นแล้ว นะครับเริ่มจะปรับปรุงนะครับเนี่ย อาจารย์ครับฉันข้าวก่อนครับอาจารย์ อ่ะเอาของเอ้า มามาเอาของถวายพระอาจารย์ก่อน ทุเรียน นะครับเอาทุเรียนมาถวายอาจารย์หน่อย
ตอนโอ้
อะไรอ่ะ
เคยเป็นเณรอยู่นำกัน
ทำไมอ่ะ
เคยเคยบวชเป็นเณรบวชเป็นเณรมาอยู่นำกัน
อ๋อบวชเป็นเณรด้วย รู้เรื่อง
แม่ซื้อมาให้อยู่
แม่ไปไหนอ่ะ
นู่นน่ะ
นะครับช่วงนี้ฝนดีมากๆนะครับฝนดีมากๆนะครับน้ำเอ้ยนะครับเห็นไหมฮะ นี่แหละครับ การทำอย่างมีประโยชน์ อ่ะน้ำ น้ำอาจารย์
อะไรนะ
แน่นตับอ่ะ
เอ้ย นี่หว่านี่ เล่นนึงหยิบเอา
นะครับอันนี้ใช้เครื่องตัดเหรอ หรืออาจารย์เหวียง
นี่ไงนี่ไง
ไหนเห็นอาจารย์บอกอาจารย์ซื้อเครื่องมาใหม่ว้า อาจารย์ลงทุนด้วย
เอาไม่ได้
นี่ไงนี่
ทางไม่ทำบุญ
อาจารย์เข้าไปไอ้นี่มาแล้วนี่เป็นไง นะครับเครื่องตัดมาเลยนะครับนี่นะครับอาจารย์ นะครับลงทุนเลยเป็นไงนะครับเครื่องตัดหญ้าผม แน่นอนจริงๆนะครับตัดทั้งสนามเลยแล้วมันดีไหมอาจารย์
ก็
มันดีไหม
ก็พอใช้ได้เบาเบาไม่ต้องไม่ได้
อ้าวแล้วตรงนั้นเหลือไว้ทำไมกอหนึ่งอ่ะ
ยังยังไม่ตัดยังไม่ทันได้ตัด
อ๋อยังไม่ทันได้ตัด อืม
น้ำมันหมดก็อย่าง
ครับขอบคุณมากครับนะครับพี่นะครับพี่ดาม อืมโอ้ได้อยู่นะอาจารย์ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นะครับแล้วแม่ไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่ห้องน้ำ นะครับอ่า เอฟ ซี แชร์ไป
ถ้าดูเกี่ยวไปเนี่ยเขาไปรับ แล้วก็ไปเลี้ยว
นะครับ โอ้นะครับรู้เรื่องกับเบื้องแล้ว
ขึ้นไปเนี่ย จะไปเห็น
เห็นไหมขึ้นอีกแล้วนะครับยังทำไม่ได้เท่าไหร่เลยขึ้นอีกแล้ว นะครับตอนนี้สีไม่มี content ครับแม่ นะครับเราก็สงสารนะเนาะ นะครับพี่สาวอุบลก็บอกว่าให้ไป นะครับหาจับนะครับวิคงวิเคราะห์อะไรกันไปก็จับไม่ใช่มานั่งพูดเรื่องโกเต็ก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวอุบลจะเจอผมผมนี่จะนั่งคุยเรื่องถุงยางอนามัย มันเป็น content ใหม่นะครับ มามีมามีแม่แม่ นะครับไหนกำลังสร้างกำลังทำกันอยู่ นะครับอืม ครับมาตรฐานโอ้โหหญ้าอย่างรกเลยฝน ฝนเล่นเราซะแล้ว
ต้องหวนไปก่อนแล้วเราค่อยเอาไอ้นี่โปะไปที
แหมนะ นักปฏิบัติธรรมผมเป็นไงนี่ นะครับข้างกุฏิ นะครับภาพชัดอยู่เนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ไปกินข้าวก่อนเอาน้ำมาส่ง
โอ้โห
เอาน้ำมาส่งเอาข้าวมาส่ง
เอาน้ำอะไรมาส่ง
น้ำสปอนเซอร์ลิพงลิโพ
โอ้โหแม่ก็ซื้อมาแล้วซื้อมาอีกเอาตายไอ้คนกินกินตาย
อืม
ข้าวก็เอามาแล้วอะไรก็เอามาแล้ว ไอ้ฟางมันบอกอย่างนั้น แม่ก็ไม่รู้มันบอกไปทำงานแม่ก็เลยว่าเดี๋ยวไม่มีจะกินไปแม่คุณแม่ไป
อืม
ไปหยุดก่อนเขาสั่งให้หยุดก็หยุด
เดี๋ยวมันยังไม่เที่ยง
เนี่ยเอาทางเนี้ย แล้วพอไม่
นะครับ
เอาทางนี้เสร็จก็เดี๋ยวเนี่ยตรงไปตรงต้นไม้อ่ะเพราะว่าอาจารย์เขาจะมาเลี้ยวต้นไม้เข้าใจป่ะ
อืม อืมนี่ไง
แค่นั้นแหละ
แน่นอนนะ
เออแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเปิดทางมาได้เรื่อยๆ
สุดยอด ทำมือนะฮะทำมือทำมือ
ทำมือ
ใช่ครับทำมือมันจะเป็นงานละเอียด
หนู เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
อะไรเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
โอ้โหนี่ นะครับอยู่ที่นี่มะละกอไม่อึดไม่อยากนะครับ
คุณแม่ไปช่วยมัน
มะละกอไม่อึดไม่อยากครับนี่มะละกอล้วนๆแล้วนี่มันต้นอะไรวะเนี่ยอ๋อ ไอ
ต้นนัดน้อยหนาดิ
อ่าน้อยนาน้อยนา ใช่น้อยนา
ต้นน้อยหนา
นะครับไม่อึดไม่อยาก นะครับแล้วใครเอาอะไรมาปลูกเนี่ยมาปลูกอะไรตรงนี้เนี่ย ตายห่า <laughs> โอ้น้อยนามาปลูก
ได้
อืมอืม
เว้ยเขาโยนหญ้าก่อนแล้วก็เข้าไปกินน้ำกินท่ากัน กินข้าว เร็วๆอีหมาน้อยกินหมดเด้อ
อ้าว
โอ้ยไม่กลัวเด้อย่านปวดเจ็บกินไม่หมดเด้
หมดตัว
โอ้ยก็ช่างหมาน้อยเหลียว
อืม
เออไม่กลัวเด้
อืมไม่กลัวเด้
อ๋อกินข้าวมาเยอะใช่ไหม
เออ
เออ ไม่กลัวเด้
อืม
ให้กินหมดเลยหรือสิ
เออ
เออ หนูไม่กลัวเด้แม่
โอ้ยของแม่น่ะกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมดหรอกลูก
กลัวแต่ไม่ แม่แม่กลัวแต่
อืมแชร์ไปครับ
นะ
กลัวแต่ไม่
เออไม่หมด นะถ้าพูดอย่างนี้หมด
นะผมเห็นต้นไม้ผมก็ดีใจแล้วนะครับต้นไม้ขึ้นแบบ
วิ่งให้วิ่งมา
นะครับไม่เกรงใจใครเลยฮะนี่
เนี่ย
นี่ตายไหม ไม่ตาย แค่เกือบตายมั้ง
ไอ้กวางมาวะล่ะ
ไม่มาเขาจะมาทำไมอ่ะเขาทำงานส่งของ
เช็คต้นไม้เนี่ยมันขาดกี่ต้น
ฮะ
เดินดูต้นไม้ขาดกี่ต้น
ขาดอะไรไม่ขาดมันจะมาขาดอะไร
เนี่ยที่รอยที่ปลูกไว้มันมีตายด้วยล่ะ
เหรอ
เดี๋ยวเราจะซื้อมาเสริม เอาต้นไม้แก่งๆไม่เอาใหญ่
อืม มันก็ได้แล้วเนี่ย
ว่าจะให้เขาเช็คให้เขาเช็ค
ได้แล้ว
เช็คดูเหอะมันมีตาย
อืมได้แล้ว
ต้นไหนกับต้นไหนเหมือนกัน แต่แม่ให้เขาเอามาป้อมหลายต้นแล้ว
อืม
แล้วก็เอาพืชมงคลมาลงให้ เอาพืชมงคลมาลงให้
อันนี้ขึ้นแล้วเนี่ย
แม่ธรณี
เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย
พืชล็อกเน่า
ไหน
นั่นแหละ ตั้งแต่แม่ถางยันทุกวันนี้ยังไม่ออกใบเลย
อ้าวหักเนี่ยอันนี้หัก หัก
มา มาแม่มากินก่อนเดี๋ยวไปเอานั่น
โอ้อะไรกินอ่ะ อืม
ต้นนี้โคตรอันตราย
ฮะ
ต้นอันนี้อันตราย
ต้นอะไร
เนี่ยต้นเนี้ย
เออ
ต้นนี้คือต้นนี้ลูกเนี่ย
เหรอ
เออ แต่ยังว่าอยู่ถังหญ้ามันจนหัวงอกเลย
อืม
แค่ติดดินนิดเดียวมันคืนอ่ะอันเนี้ยไม่ได้เลย
เออมันมันไม่อันเก่ามันนะ
พี่เอามาหลายรอบเลย
นี่ครับ <coughs> สวัสดีครับ นี่ครับสวัสดีเอาเดี๋ยวมาเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยกินก็ได้ไม่ได้ยากหรอก
ไหน ไหน
ผมช่วยกินก็ได้
บาสนี่
ไหนอะไรของแม่อันนี้ของแม่ ขออาจารย์อีกถุงนึงเออนั่นนะ เออ
เอ้ย แบ่งเขากิน
เออของแม่
แบ่งเขากินเด็กคน
อืม
กินไหมล่ะ
อืมเอามาอันนึงก็ได้ชิ้นนึงก็ได้ชิ้น
อาจารย์ อาจารย์ไม่แบ่งอาจารย์ล่ะ
อืม
อาจารย์งก
อาจารย์อันใหญ่
มันก็อันใหญ่แหละ
แต่มีอันเดียว
อ๋อ
<laughs> มันมีอันเดียวใหญ่จริงแต่มีอันเดียว
<laughs> เออ เท่าของอาจารย์แหละใหญ่จริงมีอันเดียว เออ เออ มาแม่
มีแล้วแม่ดอกบัวมีแล้ว อ่ะเดี๋ยวพาไปดูดอกบัว นะครับแต่สัญญาณตรงนู้นมันไม่ค่อยดี อืมสะอาด นะครับกำลังจะเปิดทางไป เออกินข้าว นะครับพนักงานที่นี่เรานะครับให้เงินเดือน นะครับ มีเงินเดือนของเขา นะครับ ไม่มากนะครับแต่ก็ให้ชาวบ้านเลี้ยงชีพได้ ยามว่างไม่กะเกณฑ์นะครับไม่จำเป็นต้องมาดูทุกวัน แม่ธรณี นะครับ นี่ฮะดอกบัว นะครับ นี่ครับดอกดอกหมดแล้วช่วงนี้ยังไม่ออก เดี๋ยวแต่ใบนะครับ นะครับเขาทำกันวัวเนี่ยไม่ให้วัวเดินเข้ามา เขาทำกันวัว ไม่ให้วัวเข้ามาครับ นะครับอีกร้อยปีพันปีมาดูได้ฮะ อยู่ที่นี่แหละ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะยืนอยู่บนแท่นเนี่ย นะครับ นะครับเนี่ยผมจะยืนอยู่บนแท่นเนี่ย นะครับมาดูได้ นะครับใครถูกกลั่นแกล้งใครถูกอะไรมาหาผมได้ นะครับเดี๋ยวผมลงไปปราบเอง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาไถเสร็จจะตรงมาเลย
ใครไถ
ก็เขาเอาที่ตัดหญ้าถักไงแล้วแม่ก็จะเอาไอ้พวกแซะกัน
อืม
แล้วก็ขน
อาจารย์จะเผาไหม
ฮะ
จะเผาไหม
เอาอะไร
พวกหญ้าเนี่ย
อืม เอาต้นไม้
นะ ใส่ต้นไม้เนาะ
ไม่เผาเอาตะไคร้โกย
มา
นะอันนี้นุก
กบ
เออ
ก็จะเอาหญ้าออกก่อนนะนุกจะเอา
อืม
เออ
รากไป
นั่นแหละสำคัญ
เอาพาดมาเขี่ยพัดต้นไม้
อย่าให้มี อย่าให้มีเศษขยะอย่างเดียว
เออ
พวกปะตงปะติกอะไรพวกนี้เพราะมันปลิวเข้ามาเราต้องให้เก็บ ให้มันขึ้นเป็นธรรมชาติ
โอ๊ย ยายเผากินของเหม็น เหม็น
ตั้งแต่สมัยท่านร้องเหมียวโหขอบคุณมากครับ <laughs> ครับขอบคุณครับโอ้โห
มองดูเป็นไข้ขึ้นเลยอ่ะ
เนี่ย
ร้องเหมียวเลยเนาะ
แม่ เอารถ เอารถใส่พืชมงคลมา
นะครับไม่ร้อนครับตรงนี้จะเป็นนะครับเหมือนกับร่มโพร่มปกอะครับต้นแต้ นะครับจะเป็นร่มโพเหมือนกับนาคปกนะครับพระเอาไว้ นะครับเออ นะครับก็จะเป็นนะครับหลวงปู่ดู นะครับหลวงปู่ดูเนี่ยนะครับจะตั้งล้อมนี่ทั้งหมดเลยนะครับกลมๆเนี่ยนะครับเส้นทางนะครับในนี้ห้ามใส่รองเท้าเข้ามานะครับพื้นที่นะครับเจ็ดไร่เนี่ยนะครับก็จะประมาณหกไร่ นะครับใช้พื้นที่หกไร่เจ็ดเอ่อเจ็ดไร่ นะครับก็จะเป็นพวกทางมากกว่า นะครับห้ามใส่รองเท้าเข้ามานะครับก็จะเดินมาตั้งแต่ปากทางนะครับเข้าในสถานที่ นะครับเนี่ยจะใช้ถอดรองเท้าหมดนะครับ ในถ้าทำกำแพงอะไรเสร็จแล้ว ใช่ครับนะครับเป็นสถานที่อบรมจริยธรรมนะครับแล้วก็ต้อนรับข้าราชการเวลาที่มีการอบรมเข้าค่ายหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มันเป็นด้านศีลธรรม
หมูข้างล่างต้มไส้หมูใส่ผักดอง
ไม่ร้อนครับไม่ร้อนครับแม่นะครับต้นไม้จะปกคลุมหมด นะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลย นะครับแล้วก็จะมีนะครับ กุฏิพักนะครับของใครของมันอยู่ทางนู้น นะครับทางฝั่งทิศใต้ทางทิศเหนือนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปใหญ่ นะครับแล้วก็จะเป็นวังนะครับพญาวาสุกี นะครับพญานาคผู้ทรงฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นอนุชาเป็นพระอนุชาของนะครับ พ่ออนันตะนะครับเป็นน้องชาย นะครับซึ่งมีที่เดียวในประเทศไทย นะครับมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับไม่มีใครเขาทำกัน นะครับเพราะนะครับ ท้าวพญาวาสุกีเนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับเป็นผู้ทรงฤทธิ์นะครับในบรรดาตระกูลนาค นะครับเขาเรียกว่านาคทอง
อันนี้ขนม
นะครับ
ขนม นี่แหละข้าวเอามาด้วยมีหมดแหละ
นะครับแต่องค์เป็นทั้งงูด้วยนะครับเป็นทั้งนาคเป็นทั้งงู
กินไม่เป็นทุเรียนนี่แหละ เอาถึงเนี่ยข้าวเหนียวอ่ะ
กินไม่เป็นได้ปู่เลยปู่กินเป็น
ปู่กินเก่งเหรอยอมแพ้ปู่
อ่ะ
อืมเอ้า
<laughs>
ทีนี้ผมว่าจะเอาน้ำ เอาไปแช่ยัง อ๋ออยู่นู่น
ไม่เป็นพุทธไม่เป็นเอาเนี่ย กินข้าวแพ้ปู่เหรอ
เนาะ
นะครับตอนนี้สีนะครับสีไม่ไหวแล้วสี สีสีพูดแต่เรื่องโกเต็กไม่รู้จะพูดทำไม <laughs> นะครับมันไม่ใช่เรื่องพูดไหมเนี่ย นะครับ <laughs> หมดไงหมด content ครับแม่
ไปถามเนี่ย
สีบอกกูไม่รู้จะไปยังไงแล้วโจมตีมันเท่าไหร่ใส่ร้ายมันเท่าไหร่นะครับก็ไม่ชนะครับสวัสดีครับนะครับลูกหลานพ่อดิ่ง อืมอาจารย์กูสบายเลยไม่เหนื่อยแล้ว พระอาจารย์ไม่เหนื่อยแล้ว นะครับทำงานนะครับฝึกกรรมฐานไปด้วย ครับฝึกกรรมฐานไปด้วย
อ้าวไม่หมดตัวล้างได้
เนี่ยตัดหญ้าพุทโธไปพุทโธไปเรื่อยเลยเลย
กินเหรอ
อาจารย์นั่นสิบแปดพรรษานั่นน่ะ
มาถ้าคนอื่นทำไม
มันใช่เล่นๆนะ นะครับ
อ้าวมา
สิบแปดพรรษาปีหน้าเข้าสิบเก้าแล้วจะยี่สิบแล้วเทียบเท่าพระอุปัชฌาย์แล้ว
ด้วยเขากินเองเนาะ อยากให้แม่กินด้วยเนาะ วันนี้หนูอยู่บ้านใช่ไหม แม่กลับเย็นหน่อย แค่นั้นแหละรู้ว่าอยู่บ้านก็ให้รับหลานแทน
อืม
กลับเย็น
ใช่ฮะ นะครับเนี่ยนะครับแม่ พื้นดินพวกนี้นะครับมันสามารถดูดซับนะครับสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกาย นะครับไม่ว่าด้านความเชื่อนะครับคือแม่ธรณี นะครับเวลาที่เราเดินจงกรมหรือเดินเท้าเปล่าไม่มีเจ็บครับเพราะว่ามันเป็นดินทราย นะครับกระทืบไปเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บฮะมันเป็นดินทราย นะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราดูดซับธรรมชาติแล้วมันไม่มีแบบเขาเรียกอะไรนะ แบบเขาเรียกอะไรพื้นไม่ได้สกปรกอะนะครับฝนชำระล้างตลอด นะครับมันจะต่างกันจากที่ที่เจริญ นะครับ
สาวแม่หาอะไรไหนไม่รู้ เฮ้ยไหนไหนน่ะ เหรอ เอาไงเด็ก
เนี่ยตอนนี้สีดูแย่ใช่ไหม ผมก็บอกแล้วอย่าไปโจมตีเยอะ นะครับยิ่งโจมตีเขาเท่าไหร่คนก็ยิ่งรักเขามากขึ้น จะโจมตีไม่มีเหตุผลคุยเรื่องบ้าบอคอแตกปัญญาอ่อนนะครับ นะครับอันนั้นยิ่งน่าสมเพชคืออะไรรู้ป่ะ นะครับตัวเองมีแต่ เอฟ ซี เกรียน นะครับที่ชอบนะครับหมกมุ่นอยู่กับสิ่งชั่วร้าย
เขาก็ไม่ได้แจก ห่วยก็ห่วยไม่เคย
อ่าวันนี้กินข้าวยัง กินข้าวยัง
เรียนน้ำเนี่ย
กินข้าวยังล้าง ล้าง ล้าง หาหลังมาเนี่ย คิดถึงอ่ะคิดถึงอาจารย์นะอ่ะคุยกับ เอฟ ซี ดิ ฮะ ว่าไง
โอ้ไม่กินข้าวแล้วปัว
ไม่ไม่ ล้าง นี่ไม่ใช่ฮะ นี่ครับ ชื่ออะไรนะสีดอไม่ใช่ อันนี้หลังครับสีดออยู่นู่น นะครับสีดออยู่นู่นนะครับนอนอยู่นู่นฮะ นะครับสีดอนอนอยู่นู่น
อาจารย์ ไอ้ดับ
ครับโอ้ไม่ต้องกลัวครับอย่าเผลอมันกัดเหมือนกันแหละ นะครับกัดเหมือนกันแหละ แม่ผ่านอย่าเชื่อเลยเด็ดขาดไอ้ประเภทสายตาเนี่ย นะครับอย่าเชื่อเลยเด็ดขาด นะครับถ้ามันยึกยักมันกัดเหมือนกันผมยังจะกัดเลย
ใช่ อันนี้ไอ้ควางหูไว้หูนี่
อ่าอันนี้คือนะครับอันนี้คือนะครับฟังหูไว้หูนะครับลักษณะของหมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าฟังหูไว้หูอันนี้คือหูเอาไว้ฟังส่วนนี้เขาเรียกว่าเอาไว้ไต่ตรองนะครับเขาเรียกว่าฟังหูไว้หูเห็นไหม อ่าเนี่ยดูเอาไว้เนี่ยมันเป็นธรรมะ
อีตัวนี้
นะครับหูนี่เอาไว้ฟังหูนี่ไว้พิจารณาเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าฟังหูไว้หู
ตัวนี้
<laughs> นะลิ้นดำมาเราอ่ะไหนดูดิ ดูลิ้นเนี่ยอ๋อไม่ใช่อีกตัวหนึ่งนู่นดูลิ้นดำอยู่นู่น
นี่
ลิ้นดำอยู่นู่น
อีตัวนี้เข้าใจแล้วปิดทั้งสองหู
ไอ้นี่กัดงูทั้งนั้นเนี่ยชุดเนี้ย ชุดนี้ชุดกัดงูเนี่ยสามตัวเนี่ย นะพันเดียวกันเลย <laughs> นะครับงูเข้ามาไม่ได้อ่ะ เนี่ยพันเดียวกันเลย เนี่ยงูเข้ามาเถอะนะครับแม่งกัดกันคนละชิ้นสองชิ้นเลยแล้ว ไม่กลัวด้วย อันนี้ชื่ออะไรเราอ่ะ เราชื่ออะไรลูก
กินแล้วพักแล้วกินขนมไหม
อืม ฮะมิลินดาเหรอ
ไปเนี่ยขนมอยู่เนี่ย
อันนี้ชื่ออะไรมิลินดา มิลินดาอย่ากัดจานนะ อืมหล่อนะเนี่ย นะครับจะตั้งชื่อให้พลก็เกรงใจเฮียเดี๋ยวชื่อตรงกัน <laughs> ยิ้มได้ไหนยิ้มได้อ่ะยิ้ม เงี้
ผู้หญิง
ฮะ
เรียกมันกลับมาอีกเอาทุเรียนหยับเลย
ใช่ชุดไล่แขกชุดไล่แขกอีกชุดหนึ่งครับไม่ได้มานะครับน่าจะไปไอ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 บากไปไหน
ไปไหนก็ไม่รู้ไอ้บาก
เออไอบากนี่ชุดไล่แขก นะครับเขาจะมีเป็นทีมของเขา นะครับประมาณกับสิบตัว อืมนะชุดไล่แขกก็อีกชุดหนึ่ง ชุดไอ้บากนะครับเออเรียกมันไอ้บากหน้ามันจะบากบากผมมันยังกัดเลยนะครับ
โอ้ไอ้บากก็ตายแล้ว
ฮะ
ไอ้บากตายแล้ว
เอ้าเป็นไรอ่ะ
มันป่วยด้วยไอ้บาก
อ๋อมันป่วยใช่ไหมเออไปเถอะไปเกิดใหม่เถอะ
ใช่
อยู่ก็สร้างความเดือดร้อน
ใช่
อย่างเงี้ยมันกัดเข้าไปทั่ว เออมีชุดไล่แขกด้วย ใช่ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์หน้านะครับจะมีเรื่องราวอะไรนะครับมานั่งช่วยกันคิดนะครับเรื่องราวต้องสนุกดุเดือดเผ็ดมันและที่สำคัญสังคมต้องได้ความรู้นะครับแต่ผมย้ำนะครับถ้าผมจะนำเสนอจะไม่มีโกเต็ก นะครับจะมีแต่ถุงยางทั้งนั้น <laughs> โอ้ยหากลัวมึงเอ้ย